ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีและ YouTube ช่องบ่าวมีคนประมาณอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ฝนตกพี่น้องเมื่อคืนตกแห้งเด้ ผู้ใดตากเขาก็ต้องทำใจล่ะครับ พูนตากในโรงเรียน แต่ว่ากะกะแห้งอยู่ดอกครับแห้งอยู่มันก็สิแห้งอยู่ในโรงเรียนพู้นเนาะพี่น้องเนาะพู้น พู้นอันตากเขาก็ได้พี่น้อง ก็คาดว่าสิแห้งก็ขอให้แห้งกันล่ะครับ ส่วนถนนเฮาก็เหมือนเดิมคือเก่า บ่มีรถผ่านไปผ่านมา <sighs> ครับสวัสดีครับพี่น้องผมไป ไปลุย ตอกอยู่ไส ตอกบ่มีมื้อนี้พี่น้อง ตอกอยู่ในบ้านบ่อยากเข้าไปอีกย้านไม่ออกอ่าให้ สิใช้วิธีย่างไปแล้วก็ หายิงเอาโลดเนาะครับเนาะหนู เปิดฤดูกาลแล้วสำหรับบ่าวมีก็บ่ทันเปิดดอกก็มาซ้อมๆเบิ่งซื่อๆเพราะว่าบ่าวมีบ่ทันได้เปลี่ยนมือเนาะครับมือกระโปก อันเก่านี่มันอยากสะ จักหน่อยมันบ่ค่อยดี แต่ว่าเดี๋ยวเราไปทง ต้องมีแนวใดไปกับบ่าวมีแจ้งมาต้องมีแนวใดจำคำนี้ไว้เด้อพี่น้องเด้อไปลุย บ่ให้พี่น้องผิดหวังแน่นอนอีเกิงนำทางไป ไปทางพุ่นละเฮา ไปตาเขาก็คือเบิดพี่น้องเปียกเบิด ว่ากันบ่ได้เนาะครับเนาะบ่ว่ากัน ไปมื้อนี้เฮาสิไปหน้าพี่เตี้ยบอกหมายก่อนเลยเด้อครับเด้อ มื้อนี้เฮาสิไปหน้าพี่เตี้ยกัน ฟ้าฝนก็หนีแล้วล่ะ ผู้ใดตากเขาอยู่ก็ต้องทำใจล่ะพี่น้องผม ลุย ดอนปูตานี่ต้องถ่ายยามมันแล้งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายยามมันแล้งก่อนจังลุยได้เด้อดอนปูตานี่ทางนี่ อุ้ยเขาเขาเจ้าถือน้ำพี่น้อง เป็นธรรมดาครับเป็นธรรมดาภัยธรรมชาติเฮาว่ากันบ่ได้ สิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ก็คือทำใจยอมรับแล้วก็อยู่กับมันให้ได้เนาะครับเนาะ ไปสิพาลุย บ่มีหยังให้ ต้องกังวลพี่น้องผม จะเฮาเด้มีแต่มาน้อยแต่ละครับที่เฮาโอ้เอามาน้อยมาเลี้ยงสองสามตัวพี่น้อง โอ้อันนี้เป็นบ่ทันเกี่ยว เป็นหน้าบ่ทันเกี่ยวพี่น้อง อ่าเที่ยวนี้เฮามาค่ำเนาะพี่น้องเนาะเฮามาค่ำ มาหน้าพี่เตี้ย คือฝนลม นี่ห่วงเขา คือฝนเราลมพี่น้อง ไป อาก็บ่ขอนดอกติ ก็ยังเหมือนเดิมรับสมัคร สองร้อยบาท พาต้นงิ้วน้ำ ขึ้นไปฮอด ขึ้นไปนั่งโจโกอยู่พุ่นบ่าวมีให้สองร้อยบาทผู้ใดอยากรับสมัครมาปีนเด้อพี่น้องเด้อ ปีนปีนได้ จ่ายสดพี่น้องเอ้ย อืม บ่มีแมงให้กิน ไป ทางนี้ มุนแล้วพี่น้องทางนี้ แต่ก็มีปลาไหลเด้ น้ำมาหลายคักแถวพี่น้อง แปลว่าจั่งใด เดี๋ยวบ่แน่อาจสิได้ยิงปลาไหลก็ได้พี่น้อง อาจสิได้ยิงปลาไหลก็ได้เบิ่งแล้วนี่ เสียดายบ่ได้เอาแหลมมาพี่น้อง เป็นตามีปลาไหลคักคักอยู่นี่ เป็นตามีปลาไหลมีปลาแทงปลาก็พอมีอยู่ปลาข่อน้อยปลาเข็ง พู้นน่ะ โอ้ยบ่ได้เอาแหลมมาพี่น้องผม คันพ้อคือตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่ไปเลยเดะปลาไหลอยู่นี่ โอ้ย พาไปจั่งใดจั่งสิฮอดพู้นพี่น้อง ไปลุย เจอที่เด็ดแล้วพี่น้องเจอที่เด็ดแล้ว เจอที่เด็ดแล้ว นี่พี่น้องผมได้ทั้งสองอย่างแล้วเรา ได้ทั้งสองอย่างแล้ว อ่า ปลาเข็งตัวบักใหญ่พี่น้องพู้น เอาไปแล้ว เดี๋ยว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  เอาออกไปเฉียงใหญ่บาดนี่ งูกินปลาไอ้งูกินปลาพี่น้อง ใส่ละ คุณนะ แม่บักใหญ่แนวนี้ต้องปิ้งพี่น้องผม ต้องปิ้ง งูไปแล้วว่าสิเอางูละหลายก็ปลาแต่ว่าได้ปลาพี่น้อง ได้ปลาพี่น้องผม สุดยอดพี่น้อง สุดยอดพี่น้องผม มีอีกบ่ อุ้ยได้รุ่นนี้อีกจักตัวพี่น้อง ถ้าได้รุ่นนี้อีกจักตัวนี่แจ๋วเลย อืมปลาเข็งใหญ่ หนูหายากพี่น้องคันน้ำหลายแนวนี้หนูสิหายาก แต่บ่เกินความสามารถเราพี่น้องผมไปลุย หือ อุ้ยเสียงหนูแล่นอย่าปากพี่น้องอย่าปาก เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดไป อยู่เทิงกกพร้าวพี่น้องอยู่เทิงกกพร้าว เดี๋ยวบ่าวมีขอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง หนูกินบักพร้าวหนูกินบักพร้าว หนูกินบักพร้าวแป๊บเดียวแป๊บเดียว ยิงบ่ทันพี่น้อง ซันโวบ่ทัน มันไวมันไว มันแล่นควงไปควงมามันซันโวบ่ทัน นี่บักพร้าว นี่บักพร้าว เสียดายพี่น้องเสียดายเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวยังโค้งมาไหม เดี๋ยวยังโค้งมาไหมพี่น้อง มันหลีอยู่อย่างนี้ โอ้ยหายิงหนูนำต้นบักพร้าวม่วนเด้พี่น้อง ถ้าบ่ได้อีหลีจั่งหายิงปลาเนาะพี่น้อง ไป โอ้ย น้ำหลายพี่น้อง น้ำหลาย มันยามเราย่างแล้วมันได้ยินเสียง ยามเราย่างแล้วมันได้ยินเสียง เดี๋ยวเดี๋ยวสิกลับไปยิงหนูท้องขาวตัวนั้นอยู่พี่น้อง อืม น้ำหลาย โอ้ย หวยหนูบักหลายเลย อืม อืม เสียเลยพี่น้อง นี่มันอยู่ต้นนี่ บ่าวมีว่า โอ้ เห็นแล้ว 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 อืม มันไปใส่ของมัน ซันโวเอาบักหำโป่งไปคั่วแซ่บๆนี่แหม ปกติมันสิกินนี่แหละครับ มันสิกัดบักพร้าวพี่น้อง ปกติมันสิกัดบักพร้าว อืม ไปจั่งใดเราบาด หนูก็ หนูก็เป็นตามีตามีดิ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เห็นปลาควาแล้วพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่นี่ ได้สองตัวพี่น้อง นี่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 ลอยมาแล้วลอยมาแล้วลอยมาแล้ว ลอยมาแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นสิรอด เดี๋ยวว่ามีของงุ่มเอาก่อนเด้อครับเด้อนี่ เห็นหางอยู่นี่ นี่ เดี๋ยวของงุ่มเอาก่อน งูก็เห็น งูก็เห็น อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว ปลามันหลีแม่ว่าหั่น โอ้ชิไปไปแล้วไปแล้วพี่น้อง ไปละไปละ หางอยู่ไส หางอยู่ไส ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยจับบ่ทัน จับบ่ทันจับบ่ทัน เข้าตม สอดแจ้งโคโล สาบานให้ตายพ่อปลาไหลสองตัวเอาบ่ได้จักตัวพี่น้อง พ่อปลาไหลสองตัว คันเอาแหลมมานำนี่ได้อยู่แท่งลัด พ่อปลาคอก็เอาบ่ได้พ่องูก็เอาบ่ได้ บ่เป็นหยังครับเฮามีแนวต้องได้เกินได้ไปเชียงตัวเดียว บ่พอกิน ไปเชียงตัวเดียวบ่พอกินพี่น้องผม ต้องหาให้ได้เนาะครับเนาะไป มันมันเห็นแล้วมันมันสิลิบหัวเขานั่นแหมคันมีแหลมมากก็แม่นได้นั่นล่ะพี่น้อง ไป แจ้งโคโลนี่ล่ะบ้ามีหากิน มานบ่มานอีกเรื่องหนึ่งไปพี่น้องผม นั่นมาเกี่ยวออกสิได้หาบ่วงใส่นี่ ตะเว้นขึ้นอีหลีพี่น้องตะเว้นขึ้นอีหลีไป เทียมีแนวได้เทียมีแนวได้ หาคักแล้วพี่น้องหาคักแล้ว เดี๋ยวเจอกัน มันต้องมีนกมีหนูบ้างแล้วนะแถวนี้ นกป่าพี่น้องผม นกใหญ่นกใหญ่นกใหญ่ นกใหญ่พี่น้องเอาขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมเพื่อเขาพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้อง ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผมเอาเกินได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาได้นกอ่าได้นกป่าพี่น้องผมได้นกป่าตัวหนึ่งเนาะครับเนาะเป็นนกกดพี่น้องผมเป็นนกกดเนาะครับเนาะ อืม